นาโยเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับถูกกว่าเติมเอง 100% ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจับสัตว์เลี้ยงใหม่กันครับผมก็เป็น patch ล่าสุดเลยที่เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆสำหรับวันนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยง 2.0 ใช่ไหมนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตส่วนนี้ด้วยนะพลังชีวิตครับจะเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น 1,440 ครับผม นี้เลยนะทุกตัวเลยปะ ทุกตัวนะครับก็เมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ที่720นะฮะตอนนี้เป็น 1,440 นะครับแต่ดูเหมือนว่ามันไม่เพิ่มขึ้นเลยนะถ้าเกิดว่าเราไม่ให้อาหารมันอะเราต้องให้อาหารมันถึงจะเพิ่มนะครับ อันนี้ผมเคยให้ไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ยังไม่ได้ให้เลยยังไม่ขึ้นเลยเห็นปะไม่รู้ว่ามันจะล็อกอยู่ที่720หรือเปล่านะครับผมที่เหลือเราต้องให้อาหาร ด้วยตัวเองนะครับส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคทีนี้มาดูสัตว์เลี้ยงใหม่กันครับว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือตัวนี้ใช่ไหมนะครับผมดัตตินนะครับผมแมงวันกบ โกสงูซอมบี้นะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสาย PVP หมดเลยนะอนาคอนด้าวิปเปอร์นะครับ โรด้าส่วนใหญ่จะเป็นสาย PVP หมดเลยนะฮะแล้วก็เหมือนจะอยู่ใน tier เดียวกันกับโปลิงหมดเลยนะครับ <laughs> แน่นอนว่าถ้าอยู่ใน tier เดียวกันกับโปลิงเนี่ยการวิวัฒนาการเนี่ย ยากลำบากแน่นอนฮะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นสีม่วงเว้ย นะครับเพราะว่าโอกาสการติดของมันเนี่ยของโปลิงนะไปดูกันซึ่งบอกเลยว่ายากมาก นะครับใช้สัตว์เลี้ยงขั้นหนึ่งเนี่ยได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไปจับเนี่ยมันคงไม่ยากหรอกนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงสีขาวนะมาดูโปลิงนะครับโปลิงก็จับไม่ยากครับแต่ประเด็นเลยคือการวิวัฒนาการของมันเนี่ยยากมากเพราะอะไรเงื่อนไขของมันก็คือ5ดาวครับเลเวล50โอกาสติดไม่พอ 10% โอ้โหทำไมไม่ทำเป็นแบบสัตว์เลี้ยงสีฟ้าเลยเนาะอย่างเช่นหมาเนี่ยครับผมหมาวิวัฒนาการของมันเนี่ย มันง่ายกว่านะครับผมแค่ อัปเกรดมันอะเลเวล30นะครับผมแล้วก็ทำแค่3ดาวก็สามารถเป็นสีฟ้าได้แล้ว นะครับผมเราจะได้แบบเอื้อมถึงหน่อย อันนี้คือโอ้โหอยู่ใน tier เดียวกันกับโปลิงหมดเลยอะ <laughs> คือผมเกาหัวเลยอะครับแต่ถามว่า มันน่าใช้ไหมมันก็น่าใช้ครับทำไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบคิดว่าก็คงลากเลือดนิดนึง <laughs> ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ไม่ต้องจับเองนะไอ้เมื่อกี้สัตว์เลี้ยงที่จับเองนะจะเป็นพวก4ตัวนี้ใช่ไหมครับ อัปเดตมาใหม่ไอ้5ตัว นะฮะ5ตัว ที่อัปเดตมาใหม่นะครับส่วนสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ต้องจับแต่มี drop ใน dungeon นะฮะอย่างเช่น Moonlight นะฮะก็สามารถ drop จาก dungeon ได้เหมือนกันซึ่ง drop มาในรูปแบบเดียวกันกับพิวนี่เลย <laughs> เป็นกล่องอย่างนี้นะครับมาดูซิว่ามีใคร drop หรือยังฮันแน่ยังไม่มีนะครับยังไม่มีเลย ก็ drop จากดัน Moonlight นะฮะก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ พีโอนี่ก็มีคนขายอยู่ด้วยนะครับผมวู้ขายออกด้วย เชดโด นะครับประมาณนี้ เอ้ยผมลืมส่วนหนึ่งไปนะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงสีฟ้าอีก3ตัวนะฮะที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็ต้องใช้ขยะในการจับนะฮะซึ่งไม่จำเป็นต้องวิวัฒนาการนะครับจะเป็น3ตัวนี้นะที่อัปเดตมาใหม่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสายป้องกันครับ เท่าที่ดูนะ Final P Deep นะครับผมแล้วก็นี่ฟื้นฟู HP ต่างๆนู่นนี่นั่น เหมือนจะเป็นสายแท้งซะส่วนใหญ่นะครับทั้งสายเวททั้งสาย กายภาพนะครับ ผมแต่วันนี้ ผมจะมาจับโยโย่ครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสายคลิกก็ตามแต่ว่าอนาคตเนี่ย มันมีเบิ้ลคลิด้วยใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจับกันขำๆดีกว่านะจับเก็บไว้ใช้ไม่เสียหายใช่ไหมเพราะว่าผมมีกล่องจาก Kingdom อยู่ครับ นี่เลยนะกล่อง Kingdom นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็แลกออกมาเนี่ยจับได้แค่ครั้งเดียวนะ คือต้องพึ่งปาฏิหาริย์จริงๆอะนะครับ ปาฏิหาริย์จริงๆนะฮะ ถ้าได้มาดีใจ สุดๆเลย <laughs> ใช่ไหนอะเดี๋ยวดูก่อน จุยซี่ไปเดี๋ยวไปจับกันขำๆนะเว้ย นะ แต่ถามว่าหวังไหมหวัง <laughs> หวัง สักหน่อย กดไปดิไปไปไปเฮ้ยจริงผมอยากจับนี้ด้วยนะ นี่กบเลยสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ไปเจิมดูไหม มันใช้อะไรบ้างเฮ้ยราคาถูกลงว่ะเซลล์ 80% เฮ้ย งี้ก็จัดดีครับเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันเซลล์ ขอสัก2ตัวพอ <laughs> คือช่วงนี้ผมอับจนมากครับ ตังค์ไม่ค่อยจะมีครับผมขอเก็บไว้เป็นการอัปเกรดแล้วกันนะครับขอจับสัก2คลิกสำหรับกบนะครับเซลล์ 80% ว่ะทุกอย่างปะอ๋อทุกอย่างนะฮะหรือเปล่าเออใช่ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ลดลงด้วย เฮ้ยเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเจ๋งเลยนะฮะ ไป ลุยดีกว่าฮะขอเป็นตัวเป้งเลย <laughs> ตัวเป้งเลย มาดิครับ <laughs> จับลิงก่อนเลยอนาคตอาจจะได้เล่นเบิ้ลครินะฮะ ขอเลือกตัวไหนดีวะเราต้องเลือกไหม ตัวไหนดีวะตัวไหนมีโง่เองบ้าง <laughs> ขอดูก่อน ขอดูหน้าตาหน้าตามันก็เหมือนกันหมดอ่ะ ตัวนี้ดีกว่าเล็บลิ้นใส่เราใกล้ๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ต่อตาลิก่อนเร็วมาก เดี๋ยวมันจะตายซะก่อน เอาแล้วมีนี้ด้วย ชุด <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะตัวไหนดี ตัวนี้ดีกว่านะครับ3 2 1ขอหน่อย please เฮ้ยเฮ้ย ขอได้โปรด โหโหเชี่ยแล้ว เฮ้ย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 โอ้โห อด โอ้โห เศร้าเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปจับกบกันต่อ มาจับกบกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวจะ เอางี้ดีกว่า เราจะใช้ ชุดนี้แหละ80แต่มันจะทีเดียวตายปะวะ เดี๋ยวลองดูก่อน โอ้โหค้างคาวกว่าจะไปตีอีกนานวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ใส่หนังสติ๊กมา เราจับได้2ครั้งนะครับสำหรับกบ โอเค จริงๆไม่จำเป็นต้องเลือดเหลือน้อยก็ได้นะ เพราะว่ามันแล้วแต่ดวงเชื่อผมเถอะ ต่อให้เหลือนิดเดียวมันก็ไม่ได้เชื่อปะ บทมันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้ นั่นแหละ <laughs> อีกรอบหนึ่ง เกลือขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ โอ้ไม่ทัน อึ๊บ ไป เฮ้ย อันนี้ปะ ใช่อันนี้ปะ เอ้าได้ว่ะ นะครับรับเลยละกันมี skill อะไรวะเนี่ยเป็นสาย PVP นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงมันจนกว่ามันจะเติบโต <laughs> ซึ่งเติบโตยังยากลำบากมากนะดูดินะคะ 10% แล้วต้องทำ5ดาว โอ้โหอยากจะบ้าตายเลเวลต้อง50ด้วยแค่โปลิงผมก็หัวจะปวดแล้วไม่ใช่ดิ แค่หมาก็หัวปวดแล้ว จริง ไปจับหมาต่อ ไป ขวดเลือดมาขวดเลือดขวดเลือด จ๊ะเอ๋ไม่ได้ตึกดึง โอเค สรุปนะวันนี้เราได้มาตัวหนึ่ง <laughs> เป็นกบนะครับแต่ว่าผมอยากได้ลิงมากกว่า จากใจแล้วก็อนาคตอยากได้หมาขั้น2นะครับแต่ยังไม่ได้อัพเลเวลเลย นะครับยังไม่ได้อัพเกรดสักหน่อยวะ เห็นมันลดราคาอยู่ใช่ปะ ไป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 เราต้องอัพเกรดมันหน่อย ขาดอีก3ชิ้น 13,000ซื้อเลย แล้วก็อัปเกรดนะครับ ไปครับ2ดาวแล้ว2ดาวแล้วนะฮะ สุดยอด แล้วก็โอ้โหนี่ผมไม่ได้เก็บไว้ว่ะ ช่วงนี้น่าจะ ของสัตว์เลี้ยงอัพเนี่ย ที่เอาไว้อัพสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะขายออกดีนะผมคิดว่า อันนี้กัน2เท่าไหร่8,000เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในใจแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากร้านนาริโอเกมไว้ด้วยนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับถูกกว่าเติมเอง 100% ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ เฮ้ยอยากได้ลิงอ่ะเสียดาย จริงๆ ไม่น่าเลยเรา โอ้กบก็อยากได้แหละแต่ว่า ความยากลำบากมันอยู่ในระดับเดียวกันกับโปลิงอ่ะ ดูการวิวัฒนาการของมัน 5 ดาวนะครับผม อัพเลเวลถึง 50 เราต้องเสียทรัพยากรขนาดไหนถึงจะไปถึง <laughs> โอกาสติดก็น้อย ประมาณนี้ฮะไปแล้วสวัสดีครับ